ปวกกิน ดอกสวยมากเลย ไม่มีคนถ่ายให้ สวยๆจ้ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นำเด้อจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เจออีกแล้ว เห็ดปวกหัวดำ ดอกสวยๆเลย นี่ นู่น ที่บานก็ยัง ดอกสวยๆก็ยัง เดี๋ยวไปดูทางนู้นอีก ได้จิ้มแล้วได้จิ้มเห็ดปวกกับเขาแล้ว มีคลิปแล้ว ยังมีอีกด้วยพี่น้องเดี๋ยวพาดูทั้งหมดเลย นี่ นี่บาน นู่น ดอกสวยๆเลย นี่ ดอกสวยมาก นู่นดอกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ดอกเล็กๆ ไปไม่เสียเวลาขุดเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง มาต้มงัดไว้แล้ว ไม่มีคนถ่ายให้ สวยๆจ้ะ ดอกใหญ่ๆอวบๆ นี่ ดอกสวยมากเลย ยังไม่ได้เปิดรับออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อ นี่บะต้มที่บะต้มงัดไว้ เหมือนเดิมให้ อี คิว อี คิว น้องถืออย่ากล้องอย่าสั่นมากเด้อลูกเด้อ
พยายาม
พยายามนะลูกทำให้ดีๆสวยๆ น้องถ่ายเสร็จจุ่มนึงน้อง สต็อปเด้อลูกเด้อแล้วก็ค่อยไปถ่ายใหม่เด้อ สวยๆจ้ะ
สามสอง
บ่าวต้อมงัดไปแล้ว กางัดไปแล้วเนาะน้องคิวเนาะ
แม่น
สวยๆเลยจ้า
ฝนตก
สวยเนาะน้องคิวเนาะ
สวยครับ
สวย
ฮะ
สวยเนาะน้องคิวเนาะ
สวย
ถ้าคลิปออกมาไม่สวยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ก็ให้น้องคิวถ่ายก็ไม่รู้จะเป็นแบบไหนเนาะน้องคิวเนาะ
ครับ
กล่องงึกงึกงึกงากงากเขียวเนาะน้องคิว
อืม
เพราะน้องคิวถ่ายไม่ค่อยเป็นเนาะ ไม่เหมือนน้องเขี้ยวต้องจะนี่ไปยังมีอีกน้องคิว
เอาตัวนี้กันบ่
ใช่ใช่ใช่
เอาตัวนี้อ้าว
หัวกิน สวยมากเลย
มาจุ่มมีต่อ
จุ่มนี่เหรอ
ตึ๊บตึ๊บ
งามเนาะน้องคิวเนาะ
งามงาม
ไป
ได้ตับ ดอกกำลังเพิ่งเกิดเลยนะ
สวยๆจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ดอกแบบนี้หักเลย นี่สวยๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมกับสาว บ่าวต้อมกับน้องคิวต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ